แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน้าแปดสิบเอ็ด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด สามจุดหกจุดสอง การเปรียบเทียบระยะเวลา ข้อหนึ่ง เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ข้อหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง สามสิบนาที กับ เก้าสิบ นาทีนะคะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที แล้วเดิมมีอีก สามสิบ นาที นำ หกสิบ บวก สามสิบ ได้ เก้าสิบ เพราะฉะนั้น หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที คิดเป็น เก้าสิบ นาที ด้านหลังก็ เก้าสิบ นาที เพราะฉะนั้นข้อหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที เท่ากับ เก้าสิบ นาที ข้อสอง หนึ่งร้อย นาที กับ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที เพราะฉะนั้นข้อสอง หนึ่งร้อย นาที มากกว่า หนึ่งชั่วโมง ข้อสาม หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที กับ สาม ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที ถ้า สาม ชั่วโมง ก็ต้องนำ หกสิบ คูณ สาม เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ด้านหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ด้านหลังก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ข้อสาม หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที เท่ากับ สาม ชั่วโมง ข้อสี่ สองร้อยนาที กับ สามชั่วโมงสามสิบนาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที ถ้าสามชั่วโมงก็ต้องนำหกสิบคูณสาม แล้วก็ต้องบวกด้วยสามสิบนาทีที่มีอยู่ด้วยนะคะ หกสิบคูณสามเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกสามสิบ ได้สองร้อยสิบ เพราะฉะนั้น สองร้อย นาทีก็จะน้อยกว่า สองร้อยสิบ นาที ข้อสี่ก็คือ สองร้อย นาทีน้อยกว่า สามชั่วโมงสามสิบ นาที ข้อห้า สามร้อยยี่สิบ นาทีกับ ห้าชั่วโมงสิบห้า นาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบ นาที ถ้าห้าชั่วโมงก็นำหกสิบคูณห้า แล้วก็บวกด้วยสิบห้า นาทีที่มีอยู่นะคะ หกสิบคูณห้าได้สามร้อย สามร้อยบวกสิบห้าได้สามร้อยสิบห้า สามร้อยยี่สิบ นาทีก็จะมากกว่า สามร้อยสิบห้า นาที ข้อห้า สามร้อยยี่สิบ นาทีมากกว่า ห้าชั่วโมงสิบห้า นาที ข้อหก สองชั่วโมงสามสิบ นาทีกับหนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบ นาที ถ้าสองชั่วโมงนำหกสิบคูณสอง แล้วก็บวกด้วยสามสิบ หกสิบคูณสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกสามสิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ข้อหก สองชั่วโมงสามสิบ นาทีเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ข้อเจ็ด สี่ชั่วโมงสามสิบ นาทีกับสองร้อยห้าสิบ นาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบ นาทีนำหกสิบคูณสี่และบวกด้วยสามสิบ นาทีที่มีอยู่ หกสิบคูณสี่ได้สองร้อยสี่สิบ บวกสามสิบเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ นาทีมากกว่าสองร้อยห้าสิบ นาที ข้อเจ็ด สี่ชั่วโมงสามสิบ นาทีมากกว่าสองร้อยห้าสิบ นาที ข้อแปด แปดชั่วโมงกับห้าร้อยนาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบ นาที แปดชั่วโมงก็นำหกสิบคูณแปดเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบ นาที สี่ร้อยแปดสิบ นาทีน้อยกว่าห้าร้อยนาที ข้อแปด แปดชั่วโมงน้อยกว่าห้าร้อยนาที ข้อ เก้า สามชั่วโมงสามสิบนาที หนึ่งร้อยแปดสิบนาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที สามชั่วโมงนำหกสิบคูณสามแล้วบวกด้วยสามสิบนาทีที่มีอยู่ หกสิบคูณสามเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกสามสิบ เท่ากับสองร้อยสิบนาที มากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนาที ข้อ เก้า สามชั่วโมงสามสิบนาที มากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนาที ข้อ สิบ หนึ่งชั่วโมงสี่นาที กับหนึ่งร้อยสี่นาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที บวกกับสี่นาทีที่มีอยู่ หกสิบบวกสี่เท่ากับหกสิบสี่ หกสิบสี่นาที น้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่นาที ข้อ สิบ หนึ่งชั่วโมงสี่นาที น้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่นาที อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า แปดสิบเอ็ด